ค่ะวันนี้พามาดูนะคะ ความแตกต่างระหว่างผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งจีนกับผักบุ้งแก้วนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆนะคะ นี่อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ปลูกได้สองอาทิตย์แล้วนะคะ อ่าใบเขาจะเรียวนะคะ ต้นก็จะเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ที่อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งจีนนะคะ แล้วอีกมาดูแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ ฟืบอันนี้นะคะ เป็นผักบุ้งแก้วนะคะ ใบจะใหญ่นะคะ วิธีสังเกตได้นะคะ แล้วก็ต้นเขาจะอวบโตก้านโตอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ใบก็จะใหญ่นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งแก้วสอง นี่สองอาทิตย์เหมือนกันนะ นี่นะคะ ก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะคะ ผักบุ้งแก้วกับผักบุ้งจีนนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ มีทั้งผักบุ้งจีนและผักบุ้งแก้วนะคะ ก็ลิงก์ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำ การดูว่าผักบุ้งชนิดไหนเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะสำหรับคุณขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ